เป๊ปซัดแฟนผี ด่าแม่โฟเดนไม่ให้เกียรติ ชี้เป็นพฤติกรรมที่น่าอับอาย เป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แบบไร้สกอร์ 0-0 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พร้อมประณามพฤติกรรมของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ร้องเพลงด่าแม่ของฟิลโฟเดนอย่างไม่ให้เกียรติ ผมอยากพูดเรื่องนี้เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ควรเกิดขึ้นในเกมฟุตบอลเลย เป๊ปกล่าวเสียงเข้ม มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรเอามาปะปนกับการแข่งขัน ผมไม่ได้โทษสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดหรอกนะ แต่มันเป็นพฤติกรรมของคนบางกลุ่ม ซึ่งพวกเขาควรจะละอายใจกับสิ่งที่ตัวเองทำ เป๊ปพูดถึงประเด็นที่แฟนบอลตะโกนใส่โฟเดนอย่างไม่มีความเคารพ โดยเฉพาะการพาดพิงถึงคุณแม่ของเจ้าตัวว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้อย่างยิ่ง คุณรู้อะไรไหม ในโลกฟุตบอลทุกคนถูกจับตามองทั้งโค้ชเจ้าของทีมนักเตะและแน่นอนว่าบางคนอาจรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์จะพูดอะไรก็ได้ในสนาม แต่เอาแม่ของนักเตะมาเกี่ยวข้องมันไม่ใช่แค่เรื่องแซวหรือเย้าแหย่แล้ว มันคือการล้ำเส้น มันแสดงให้เห็นถึงการขาดการอบรม ขาดวุฒิภาวะ และขาดความเคารพต่อผู้อื่นโดยสิ้นเชิง พูดตรงๆผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนพวกนี้ถึงคิดว่ามันโอเคที่จะพูดอะไรแบบนั้นในสนามฟุตบอล มันควรเป็นพื้นที่ของการแข่งขันไม่ใช่เวทีของความเกลียดชัง ผมหวังว่าเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงบ้าง ไม่ใช่แค่ในอังกฤษแต่ในทุกๆที่ทั่วโลก เพราะเรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะมีอยู่ในการแข่งขันกีฬาหรือในสังคมไหนทั้งนั้น แฟนๆแมนซิตี้และแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ